ยิงบอลยิงลูกนี้ข้ามไปนิดเดียว อ๋อลืมไปท็อปบอกไปขี้อยู่ มาที่บิวมาที่บิว บิวไหลมาให้กับชัยชัยมาที่แฟรงค์แฟรงค์ดึงบอลไว้คืนมาที่บิวก่อนบิวกระชากแล้วบิวไปแล้วติดเครื่องบิวจะติดเครื่องคืนหลังก็เลยตรงนี้ที่คิม คิมออกมาที่จ็อก คิมมาที่บิวบิวเปิดไปที่ มาเข้าทางจ็อกอยู่ จ็อกมาที่คิม คิมยกไปติดพี่โต้งเอาแล้วพี่โต้งยิงด้วยขวาโอ้โหไปไหนครับเนี่ย โอ้ยไม่ตรงกรอบไปเยอะเลย บิวเปิดข้ามไปที่ชัยชัยให้โชคโชคบอกใหญ่กว่าโชคกระชากแล้วโชคยิงที่ซ้ายโอ้โหไม่ต้องปัดไม่ได้ปลายมือ ได้ลูกเตะมุมอยู่ แฟงจะเตะมุมเข้าไปแฟงไหลกับบิว วนมารอบหนึ่งก่อน บิวคืนมาที่ชัย ชัยแตะไกลไปหน่อยชัยยังได้บอลอยู่ชัยบอลไว้ชัยยังไปคุกคิกเข้าทางบิวบิวก็ชากแล้วนี้ พี่โบตัดไว้ได้แฟงยังไงแฟงดึงบอลไว้ มาที่ชัยชัยแตะเข้าในชัยกระชากเฮ้ยชัยไปได้ชัยยิงที่ซ้ายโอ้พี่ต้อมเตะไม่ได้พี่โบได้บอลอยู่พี่โบยกไม้ให้กับพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์บอกไม่ไหวแล้วโดนมือพี่เอ็กซ์ไปแล้ว โอเคคือหลังไปเลยได้เลย จ็อกให้กับ คิมคิมมาจ็อก จ็อกมาคิม คิมไหลมาบิวบิวข้ามฟากไปที่จ็อกครับตรงนี้จ็อกจับบอลลูกนี้จะไหลคืนเอ้ยยังไงเนี่ยโอ้โหกับโดนยิงลูกนี้คิมเซฟไม่ได้ คิมไหลมาให้กับบิว บิวบิวบิวเฮ้ยบิวทำไรเนี่ยเข้าทางนิวนิวยิงเรียบร้อยนิวโล่ง นิว ไขว้ไปโดนขากันเองลูกนี้เลยผิดเหลี่ยมไปหน่อย ไปที่จ็อกจ็อกจ็อกให้โชคโชคบอกใหญ่กว่าโชคบังไว้โชคม้วนแล้วโชคเข้ากลางไปแฟงแฟงแฟงยิงไกลโอ้โหไม่ตรงกรอบตรงนี้ ไปแล้ว บอลคืนหลังไว้ดิคิมคาเฟ่ไม่ได้ มาแล้วโชคบอกใหญ่กว่าโชคใหญ่กว่าโชคไหลไปติดเอกนิดหนึ่ง โชคจะเตะเข้าไปโชคให้กับแฟรงค์ แฟรงค์มาบิวไหลไปชัยแตะเรียบร้อยโอ้ชัย ไม่ธรรมดา ชัยตีเสมอเป็น1-1แล้ว พี่ต้องบอกขอหน่อยขอลองหน่อยเมื่อกี้ยิงข้ามคานไปเยอะเลยขอลองนิดนึงพี่โต้งยิงโอ้ยข้ามคานเหมือนเดิมพรุ่งนี้ เอ้ยไหวเปล่าไม่ไหวก็ให้เขาเล่นยาวไปเลย ก็คงไม่ไหวแล้วล่ะงั้นนะ เพราะว่ามันเหลือแค่ไม่กี่นาทีเอง เลิกทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวอีก12 นาทีหมดละ เพราะมันเหลือไปแค่5 นาทีเอง งั้นไม่ให้เขาเล่นยาวไปเลยนะ เล่นยาวเลยเล่นยาวไปจนจบเลย ใครอยากเล่นก็เปลี่ยนตัวลงไป แฟรงค์ยิงนี้เรียบร้อยแฟรงค์ หลัง ไอ้น็อตเอาเสื้อเขียวใส่หน่อย นี่ ไอ้น็อตเอาเสื้อเขียวใส่ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวไปเนี่ยเปลี่ยนตัวลงไปหน่อย ไอ้หนุ่มพลังใบน็อตหนุ่มพลังใบลงไปเปลี่ยนเกมหน่อยจากนำกลายเป็นโดนนำ พี่โบยิงลูกนี้ข้ามคานไปเยอะเลยลูกนี้ บิวข้ามฟากไปหูนี้ย้อนหลังไปหน่อย เล่นจะหมดเวลาไปเลยนะ16 นาที มาแล้วโชคกระชากแล้วโชคยิงกูนี่พี่ต้องโอใส่ไม่ได้นิดเดียว ใครไม่ไหวเปลี่ยนตัวนะใครไม่ไหวเปลี่ยนตัว บอลไหมพี่โบกระชากแล้วพี่โบยังไงพี่โบดึงบอลไว้ พี่โบกระชากไปแล้วพี่โบไหลให้กับพี่โต้งลูกนี้ย้อนหลังไปหน่อยพี่โต้งบอกหุบไปข้างในก่อน จ๊อบไปโกให้พี่จ๊อบหน่อย <laughs> มาแล้วพี่โบได้บอลอยู่ พี่โบยกไปติดโชคนิดหนึ่งลูกนี้ฉลับเข้าทางมือคิม ติดไปนิดเดียวติดพี่โต้ง มาที่คิม
ยุงเยอะมาก
โชคได้บอลแล้วโชคไหลไปลูกนี้ให้กับบิว
กาหน้ามียุงไหม
กาหน้ายุงบินไหมกาหน้า ยกมาใช้ลูกนี้ไขว้ลูกนี้โอ้ชนเสา
เฮ้ยสวย
จอกได้บอลแล้วจอกยังไง จอกยังไม่ไหลยังไม่ไหล แล้วกระชากขึ้นไปไหนวะเนี่ยไปไหลให้กับพี่โต้งแตะลูกนี้เข้าซ้าย ทะลุช่อง ชัยตัดไม่ได้นี่พี่โต้งได้อยู่ออกซ้ายไปที่บอลได้บอลให้พี่โต้งพี่โบหักมาลูกนี้ติดที่น็อตเอาละครับบิวได้บอลแล้วบิวโต้กลับแล้วบิวกระชากแล้วบิวไปแล้วบิวกระชากไปแล้วเอ้ยบิวบอลลงไปนอนก่อนตรงนี้ <laughs> พุ่งเหลาชายไปหนึ่งดอก โชคไหมน็อตข้ามฟากไปเลยที่ชัย โดนแยกไปแล้วนี่ตัวพี่โบยิงโอ้โหคิมเตะไม่ได้ โอ้เสียงหลงเลย ท็อปถอดรองเท้าแล้วเหรอ เฮ้ยน้ำเหลือช่วยกินน้ำหน่อยน้ำเหลือเยอะมาก มาแล้วที่พี่โต้ง เอ็กคือหลังมาที่นิว ไหลไปแล้วนี่พี่โต้งจับบอลไม่ได้พี่โต้งไหลไปพี่โบ ทะลุช่องไปที่บอลยิงนี่เอ้ยยิงหรือส่งวะเนี่ย อันนี้ส่งใช่ไหม ชี้แจงหน่อยส่งหรือยิงอันนี้ ไอ้น้ำเยอะเอาไปเลยนี่ตรงนี้มีตั้งแพ็คนึง ไปแล้วติดพี่โบนี้ที่แฟงมาบิว
ต้องจะเกิดมาคุมกำเนิดกันทำไมเนี่ย
ส่งก็ไม่บอกพี่โต้งบอกไม่รู้ไม่ส่งเอาพี่โต้งบอกขออีกทีส่งไปพี่โบกระชากแล้วพี่โบไปแล้วพี่โบไปแล้วพี่โบไหลให้กับบอลเลยเปิดออกมาพี่โต้งเรียบร้อยแล้วพี่โต้ง ตีเสมอไปแล้วเป็น1-2 คู่นี้แข่งจนถึงจนหมดเวลาไปเลยแล้วกัน อีก8 นาที รวมกับเวลาที่เหลืออยู่เหลือ8 นาทีเท่านั้น6 นาทีพอกันเดี๋ยวเหนื่อย น็อตไหลให้กับแฟงคืนมาที่ชัยยังไงชัยตรงนี้ชัยไหลให้กับพี่โต้งอะไรเป็นคนละฝั่งโอ้โหหลุดไปแล้วโอ้โหสองคนโล่งๆวันนี้พี่โบไงพี่โบ ยิงเลยตรงนี้พี่โบบอกไม่เอาดีกว่าที่ดีกว่าไม่ชัวร์ เอาแล้วนำไป 3-2 แล้วนี่เอาแล้ว บิวจะกระชากบิวจะกระชากบิวต่อส้นมาลูกนี้นิวตัดไปได้ นิวไหลให้บอลออกไปที่พี่โบ พี่โบเข้ากลางมาที่พี่โต้ครับตรงนี้พี่โต้จับบอลมั่นๆตรงนี้ทะลุช่องไปบอลโอ้โหลุงจานนัดเลย ได้ลูกเตะมุม บอลเปิดเข้ามาเอ็กซ์โอ้โหพี่โต้ยิงที่โอ้โหครับคาไปเลย ไปแล้วโชคดึงบอลไว้โชคไหลให้บิวม้วนทีนึง บิวทะลุช่องไปลูกนี้โอ้ยน็อตไม่ทันจ็อกสกัดบอลไว้ได้ จ็อกเชียร์ยาวไปเลยนี้ให้โชคเชียร์ใครวะเนี่ย โชคได้บอลแล้วโชคบอลใหญ่กว่าโชคก็ช้าขึ้นไปติดพี่โต้งเอาทางเอ็กยังไง เอ็กทะลุช่องไปตรงนี้ติดบิว
ไปหน้าเลยไปหน้าเลย
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นยาวไปเลยเล่นยาวไปเลยไม่ต้องหมดเวลาเล่นยาวไปเลย เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นต่อไปเลย เล่นจนหมดเวลาไปเลยเหลืออีกประมาณ5 นาทีเท่านั้น เอ้ยตกใจหมดนี่ คิมมาบิวตักเข้าในบิวตักเข้าในบิวชาไปแล้วบิวไปแล้วบิวไปแล้วบิวยังไปอยู่บิวไม่เอาบอลไปด้วยบิวลืมบอลไว้คือหลังมาที่แฟงยกมาบิวแตะออกขวาไปใช่ลูกนี้เรียบร้อยตีเสมอเป็น3-3ใช่
ถามแล้วเหรอ
3-3 แล้ว 3-3 แล้วเกมนี้ออกแบบรูปแบบไหนต้องดูกันไป 3-3 แล้ว อดทนหน่อยอีก5 นาทีเท่านั้น5 นาทีสุดท้าย ไปแล้วแฟงแต่ติดนิวเข้าทางชัยชัยยังหุกคิกไม่ได้ชัยยังไปได้ลูกนี้ออกข้างไปเลย บอลจะเตะบอลเข้ามาให้กับนิว แตะไปแล้วนี่นิวดึงบอลไว้นิวบอลใหญ่กว่านิวให้พี่โบ ทะลุช่องไปเข้ามือคิม มาที่บิว ไหลไปตรงกลางให้แฟรงค์ แตะไปแล้วแฟรงค์ดึงบอลไว้ ให้กับน็อตพลังใบน็อตจับไปแล้วน็อตจะกระชากน็อตก็จะกระชากน็อตจะกระชากน็อตเข้าซ้ายแล้วน็อตยิงโอ้โหตรงนี้ไหนๆขึ้นมาแล้วโอ้โหอาจารย์น็อตมันจะเกิดน็อตมันจะเกิด น็อตมันจะเกิดแต่ยังไม่เกิด น็อตจะเปิดเข้าไปตรงนี้ เปิดยัดเข้าไปตรงนี้โอ้โหจ็อกปัดไม่ได้ เข้าทางพี่โบเอาละโตกลับแล้วโตกลับแล้วพี่โบ พี่โบจะไหลติดแฟงโตกลับเหมือนกันตรงนี้แฟง ไหลก็ชัย ดึงบอลไว้ชัยโดนชัยโดนฉกเกือบโดนฉก ชัยยังไปได้ล็อกกลับมาไม่ได้โดนสกัดไม่ได้เข้าทางจ็อก ไหลให้ใครวะเนี่ย มาที่โชคมาที่แฟง ดึงไว้ดึงซ้ายดึงขวา แฟงกลับไปก่อนตรงนี้คืนไปให้กับโชค อ้าวบิวไม่ไหวแล้วโอเคเปลี่ยนมิมี่ลงมาแล้วพลิกเหรอ อ๋อจังหวะเมื่อกี้เหรอโอ้ย วันนี้เจ็บหลายคนเลยวันนี้ ใช้สกัดไม่ได้ ใช้หาบอลอยู่ อะไรพี่โบได้บอลแล้ว อีก2 นาที ให้บอล เปิดเอ็กโล่งๆเดียวนี้โอ้โห โอ้โหทะลุออกไปนอกตะข่ายเลยตรงนี้โอ้โห อีก2 นาทีสุดท้าย โชคได้บอลอยู่ โชคเปิดเข้าไปตรงนี้น็อตบังบอลไว้น็อตบังไว้น็อตจะพลิกน็อตจะไปน็อตไปเฉยเลยแต่ว่าเนี่ยน็อตเปิดเข้ามาติดจอกตรงนี้ ไปแล้วนี้นิวให้พี่โบ ไหลมาเอ็กคนเดียวโอ้โหไปไหนวะเนี่ย พี่โบบอกให้ยกนิ้วให้อีกแล้ว พี่โบยกนิ้วให้อีกแล้วไม่ใช่นิ้วโป้งนะ ไปแล้วโชคกล่องใหญ่กว่าโชคใหญ่กว่าโชคชะลุย้อนหลังมีไปหน่อยเดียว อีก1 นาทีสุดท้าย1 นาทีกัดฟันหน่อย1 นาทีกว่า ไปแล้วน้ำเหลือเยอะช่วยกินด้วย เอ็กยังไงเอ็กจับไปเยอะ <laughs> เยอะแล้วเนี่ย เฮ้ยพี่ตั้มเจ็บตัวครับแมนซิตี้ครับ แฟงตัดเข้าในแฟงไหลมามีแปะขวายิงโอ้โหจอกเซฟไม่ได้ น็อตจะบังไอ้อะไรเนี่ยยิงกันมั่วหมดแล้วโอ้ยไม่โดนไม่ได้ประตูจอกเซฟไม่ได้ มาแล้วมานี่พี่โบ ไปแล้วพี่โบยกไปแล้วนี่ โชคไปให้พี่โต้งไงโต้งล็อกเปิดเอ็กยังไงโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไปครับตรงนี้ ไปแล้วพี่โต้งยิงตรงนี้เรียบร้อยโอ้โหนำไปแล้ว4-3
จะเกิดจริงยังไงกำเนิดเกิดได้
โอ้นาทีสุดท้ายไปดีเหลือนาทีเดียวหมดเวลาแล้วกันเหนื่อยแล้ว หมดเวลาเลยแล้วกัน
Thank you for watching.
ไปถ่ายรูปไหมคนถ่ายรูปไม่อยู่ด้วย
Subscribe to my channel.